พิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย วันครูธรรมกาย ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งของการสถาปนามหาธรรมกายเจดีย์ได้บังเกิดขึ้นในวันครูธรรมกายที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นั่นก็คือพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายต้นที่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม เสาเข็มต้นสุดท้ายมีความหมายและมีความสำคัญต่อการบังเกิดขึ้นของมหาธรรมกายเจดีย์อย่างยิ่ง เหล่าพุทธศาสนิกชนจึงไม่ยอมพลาดโอกาส พากันชักชวนหมู่ญาติมาปิดทองจนกลายเป็นเสาเข็มทองคำต้นแรกของโลกก่อนที่เราจะอัญเชิญเสาเข็มต้นนี้ไปยังศูนย์กลางพิธี เส้นด้ายเส้นน้อยกำลังถูกมัดให้เป็นเกลียวให้เป็นเชือกเส้นเดียวกัน กว่าจะได้เป็นเชือกหนึ่งเส้น เราต้องร่วมแรงกันด้วยใจสมัครสมานสามัคคี ใจประสานใจ และหากนำเส้นด้ายเส้นเล็กๆที่ฟั่นเป็นเกลียวมาผูกต่อกัน จะมีความยาวมากกว่าเส้นรอบโลกเลยทีเดียว
พันเกลียวเชือกนี้ไว้เธอจะเป็นดังเหมือนสายใย
มาร้อยชีวิตร่วมกัน
ประคองเชือกนี้ไว้เธออย่าปล่อยให้ต้องแยกกัน
จงร่วมแรงร่วมใจ
พันเกลียวเชือกนี้ไว้เธอจะเป็นดังเหมือนสายใย
ที่สุขสันต์ด้วยเชือกของเรา
ประคองเชือกนี้ไว้เธออย่าปล่อยให้ต้องแยกกัน ช่วยดึงเสาสีทองแห่งธรรม
จากนั้นภาพมหาชนชุดขาวจำนวนหลายหมื่นคน ได้รวมพลังกันอีกครั้งด้วยการอัญเชิญเสาเข็มต้นสุดท้ายที่จะไปตอกณแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รองรับมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยเชือกที่พวกเราได้ช่วยกันถักทอขึ้นมาด้วยมือของเราเอง
ถักทอเกลียวบุญใหญ่เชือกมงคล ด้วยดวงใจและสองมือเราทุกคน ช่วยกันดล ให้มันพลันเป็นจริง
ร่วมใจทอฝันสานใจเป็นเกลียว เป็นใจเดียวก่อเกลียวเชือกสำคัญ ร่วมอัญเชิญด้วยสองมือและใจมัน บุญอัศจรรย์เป็นประวัติแห่งชีวิต มิ่งมหา ธรรมกายเจดีย์ รอวันนี้วัน
เมื่อเดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธี พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนา กลั่นใจให้ใส เพื่อที่จะรองรับบุญใหญ่ในครั้งนี้
ไว้เป็นสมบัติของทานธรรม
มิ่งมหา ธรรมกายเจดีย์ รอวันนี้วันที่แสนไกล อัญเชิญเสา
จากนั้นท่านประธานบุญพิธี คือกัลยาณมิตรอนันต์ อัศวโภคิน และคุณสุขุมาวตีและคณะ รับแผ่นทองจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพื่อนำไปปิดยังเสาเข็มต้นสุดท้าย และทำการโยกคันปั้นจั่นเพื่อตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย
เสาเข็มต้นสุดท้ายกึกก้องไปในจักรวาล กัมปนาทโลกธาตุสถานทุกวิมานทั้งนิพพานอนุโมทนา เสาเข็มต้นสุดท้ายนิมิตหมายธรรมกายเจดีย์
เสียงปั้นจั่น
หากไม่มีเสาต้น
ดังกึกก้องขึ้นอีกครั้ง ดังจะประกาศให้มนุษย์และเทวาทุกชั้นฟ้าได้รับรู้ว่า
ธรรมกายเจดีย์ จะมีไม่ได้
พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ได้ยังรากมั่นคงลงบนผืนดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แล้ว
ปิดทองเหลืองอรา ดูงดง
พร้อมที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ชาวโลกนับล้านมารวมกัน
สมเป็นเสาหลักชัย
เพื่อปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ตรงกลางใจ ปักลงไป ให้ถึ งที่สุด แห่งธรรม เสาเข็มต้นสุดท้า
สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น
ย กึกก้องไปในจักรวา
พบหวั่นไหว เมื่อจอมไทยประกาศก้อง
ล
ทุกแห่งหน
กัมปนาตโลกธาตุศรัทธา
ตอกเสาเข็มต้นสุดท้ายในแดนดล
ทุกวิมาน
ล่างเล่กล มารล่อลวงดวงชีวา
ทั้งนิพพานอนุโม
คือเจดีย์เป็นฐานธรรมย่ำยีทุกข์
ทนา
มอบความสุขทุกชีวันไฟฝันหา
เสาเข็มต้นสุดท้า ย นิมิตหมายธรรมกายเจ
กระเทาะเปลือก ห่อหุ้ม อวิชชา มวลเทวาทั้งอินพรหมก้มกราบกราน
โปรดจำไว้ ยี่สิบหกกันยายน พวกเราทุกคน ทั้งปวงเทวา อัญเชิญเสาเข็มต้นสุดท้ายสถาปนา มหาธรรมกายเจดีย์